ไปแล้ว คุยก่อนคัดทีหลัง ซีรีส์เรื่องใหม่มัดใจนายฟันเหล็กเออลองดูสักเดือน ดูนานๆค่ะอย่ารีบ นิกไปไหนแล้ว สรุปโสดได้เจ็ดสิบสองชั่วโมง ขอบคุณนะคะ <laughs> ขอบคุณพวกหล่อนทุกคนนะคะ ขอบคุณพวกหล่อนทุกคนนะคะเออขอบคุณพวกหล่อนทุกคนนะคะเออ อกหักไม่มีอยู่จริงเนื้อหอม เอ้าเราโสดแล้วเราจะแอลใครก็ได้ โสดแล้วเราจะแอลใครก็ได้ค่ะไม่ผิด ก็ฉันโสดแล้วฉันจะแอลใครก็ได้ผิดตรงไหน ไม่ผิดค่ะ อืม ไปเที่ยวตราดกันดีกว่าค่ะเดี๋ยวไปเป็นเพื่อนเตาะให้หมด เชื่อว่าน้องจะไปเพิ่มน้ำหนัก สามพันสี่ร้อย คือนักสืบฉันยอมใจ เอฟ ซี ฉันจริงๆเลยนะ โอ้โหหูตาแบบ หูตาแบบสับปะรดมาก ไปหาอะไรมากินค่ะแม่เดี๋ยวจะนอนแล้วค่ะเดี๋ยวจะนอนแล้วเดี๋ยวหนูจะลองนอนแล้ว เดี๋ยวจะนอนแล้วตอนนี้ยังไม่ง่วงเฉยๆ รอให้ง่วงแล้วเดี๋ยวนอนเลย <coughs> อายุผ่านเกณฑ์แล้ว คืนนี้จะเฝ้าจนลงไหลขอบคุณนะคะใครใจดีส่งหมีอุ้มหัวใจให้ได้นะคะแววตาน้องดูจริงใจเออ <laughs> เอาอีกแล้วเหรอเอาอีกแล้วเหรอมึงเอาอีกแล้วเหรอ <laughs> แววแววตาน้องดูจริงใจเอาอีกแล้วเหรอคะ เอาอีกแล้วเหรอคะ เอาเหรอคะอ๋อเหรอคะอ๋อดูเป็นผู้ใหญ่อ๋อ อ๋ออีกแล้วอ๋อเหรอคะอ๋อค่ะ อ๋อเหรอคะค่ะ เหรอคะอ๋อโอเคค่ะเนาะดูจริงใจเนาะอ๋อแววตาดู <laughs> อ๋อค่ะโอเคค่ะ โอเคค่ะโอเคค่ะอ๋อ อ๋ออ๋อค่ะขอบคุณค่ะ อ๋อค่ะค่ะค่ะ เออค่ะ ไม่ตื่นกันนะขอบคุณสำหรับฮิปโปนะคะ เออ เออ ตีสามเลยแพรรี่จบที่เราเบาที่ไหนการกระทำสำคัญกว่าคำพูดพี่พรชัย อย่าตอกย้ำสิ พี่พรชัยอย่าตอกย้ำหนูสิ อืมดูออก <laughs> ดูออกตั้งแต่แรกไม่อยากพูด <laughs> กูเกลียดคำนี้มากเลยนะเนี่ยมันเนี่ยเนี่ยคำเนี้ยคำเนี้ย อืมเนี่ยวะ เออเนี่ย กูเห็นคอมเมนต์เนี่ยแบบนี้เยอะมากมึงไม่อยากพูดมึงจะพิมพ์ทำไม มึงไม่อยากพูดมึงก็ไม่ต้องพิมพ์เลยไม่มีใครอยากขอความเห็นมึงเลยมึงไม่ต้องมาพิมพ์ไม่มีใครอยากได้ความเห็นมึงเลยกูก็ไม่เคยถามความเห็นใคร กูก็ไม่เคยถามความเห็นใครไม่ได้อยากได้ความเห็นใครเออไม่ต้องมาพิมพ์ดูองค์ดูออกอะไรมึงไม่ต้องมาพิมพ์ทั้งนั้นนะ พักไปเลยพักไปยาวๆไปเลย <laughs> ดูออกเก่ง ดูออกเก่ง เออดูออกเก่ง ดูเออน้องดูเป็นธรรมชาติเออ <laughs> เฮ้ยหมีเออหมีไม่ครบเหรอ อ๋อไม่สำเร็จหมีไม่ครบ นึกว่าหมีครบ อืม อย่าเพิ่งรีบงั้นเข้าทุกดอก เชียร์ทุกคน ถ้าเม้นหน้าไลฟ์อ่านแชทผมบ้างอ่านแล้วค่ะ ความรู้สึกเพิ่มจะชินชาถ้า พี เค มาก็ใจฟู <laughs> เออใช่ ครั้งนี้เชียร์น้องจุดจุดจุด <coughs> เดี๋ยวเดี๋ยวปักหมุดใหม่นะคะทุกคนขอปักหมุดก่อน ใจเย็นค่ะแม่อย่าเพิ่งรีบ แป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวปักหมุดก่อน ขอปักหมุดแป๊บหนึ่งนะ เอานี่ละกัน ตีหวัดดีลูกตี ตีหวัดดีลูก ปักหมุดแล้วนะคะ ไม่ต้องรีบค่ะแต่เร็วๆ <coughs> ขอบคุณนะคะกาแฟสั่งได้ตลอดไหมตอนนี้หยุดขายค่ะพี่เดี๋ยวหนูขายอีกทีหลังปีใหม่ หลังปีใหม่ ตอนนี้หยุดขายของแล้วนี่เตรียมฉลองปีใหม่แล้วอยู่บ้านเนี่ยวันเนี้ย วันนี้ยี่สิบเก้าแล้วพรุ่งนี้สามสิบแล้ว พักผ่อนอยู่บ้านยาวๆเป้าหมายลงหลุม ขอบคุณสำหรับเอลของซานต้านะคะ หนู เอฟ ซี ค่ะ รีบมีเลยหยุดทำไม รอนอนดูไลฟ์แล้วอมยิ้มอยู่นะแม่ กับใครอีกล่ะ กับคนไหนล่ะ กับคนไหน มันหลายคน ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ อยากส่งของขวัญให้แต่ไม่มีตังค์ไม่ต้องส่งค่ะพี่ เอาเฉพาะคนที่เขามีเหรียญ เอฟ ซี ดิฉันมีคนรวยๆเยอะ เอฟ ซี คุณแม่มีแต่คนรวยๆ เอฟ ซี คุณแม่มีแต่คนรวยๆค่ะ แม่ไม่ต้องรีบให้คนตัดคลิปได้พักบ้าง <laughs> เออ คืนนี้ไลฟ์สนุกใจกูนางคุยเก่งเนาะ นางคุยเก่งมันก็เลยทำให้เราแบบคุยสนุกอะ่ะ นางคุยเก่ง นางขยันพูดอันนู้นอันนี้อันนั้น อืม ขอบคุณนะคะ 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 โดนพี่แพรตกพี่แพรน่ารักขอบคุณค่ะ แพรรี่หน้าใสมาก ไลฟ์นี้สนุกมาก น้องดูสุภาพนะ อีกแล้วเหรอ <laughs> น้องดูสุภาพอีกแล้วเหรอ เออ นางเอาใจใส่พี่แพรมาก น้องดูจริงใจ <laughs> อืม อีกแล้วเหรอ จะลงกี่โมงอีกแป๊บหนึ่งค่ะ นางเรียกพี่แพร เออ น้องมองตาด้วย อืม สวยเลือกได้ ดูไปหลายคน <laughs> ทำไมยังไม่นอนยังค่ะยังค่ะ โทรศัพท์ไม่ร้อนนะ ดูไปก่อนแม่ รอยยิ้มที่จริงใจ เหมือนนักปั้นเนาะดิฉันน่ะ เหมือนปั้นเด็กเนาะ <laughs> เหมือนนักปั้นแล้วไปหลงรักเด็กในสังกัดอะมันประมาณเนี้ย เอาเด็กมาปั้นให้คนรู้จักสักพักหนึ่งหลงรักเด็กในสังกัดซะเอง <laughs> เหมือนนักปั้นนะเหมือนนักปั้น อืม แรกๆก็แค่อยากปั้น อืม หลังๆหลงรักเด็ก หลงรักเด็กในสังกัด หน้าแม่เหมือนคิดอะไรอยู่ ไม่ได้คิดอะไรเลยค่ะ ไม่ได้คิดอะไรเลยค่ะ ไม่ได้คิดอะไรเลย ไม่ได้คิดอะไรเลยทั้งนั้น อืม แม่ปัดอีกสักรอบก่อน ไอ้ไอ้ไอ้เจ้านิกอะไม่ได้ปัดนะ ไอ้เจ้านิกไม่ได้ปัดจำหน้านางได้ เพราะว่า กดติดตามในใน ติ๊กต็อก นี่แหละ แล้ววันนี้นางมาส่งดอกกุหลาบให้เยอะ ก็เลยคุ้นคุ้นรูป ว่าเหมือนเคยตามเคยอะไร มันเคยตามเคยอะไรจำมันได้ อ่ะแล้วดิฉันก็ไลฟ์ช่วงเย็นใช่ไหมไลฟ์ไลฟ์หนุนนี่นั่นแล้วจะตอนกลางคืน ค่ำนะดิฉันมานั่งตรงข้างบ้าน ดิฉันนั่งตรงข้างบ้านดิฉันจะกดดูโปรไฟล์มันว่าใช่คนที่มาส่งของขวัญตอนเย็นไหมปรากฏว่าไปกดส่งเชิญส่งคำเชิญ กลายเป็นว่าไปกดส่งคำเชิญขึ้นไลฟ์สด นางก็เลยขึ้นไลฟ์สด เออเรื่องมันก็มีแค่นี้ไม่ได้มีอะไรมากกว่านี้เลย เวลาคุยด้วยน้องสนใจแพรรี่นะไม่มองที่อื่นเลย ลองสุ่มอีกสักคนฮั่นแน่กดผิดเดี๋ยวลองค่ะเดี๋ยวลองเดี๋ยวลองเดี๋ยวลอง ใช่ค่ะนางมองแต่แพรรี่จริงๆอ่ะหมดอันนี้เริ่มไม่ตื่นละพวกมึงเนี่ยอันนี้เริ่มไม่ตื่นละ <laughs> เออ อืมเริ่มไม่ตื่นละเริ่มมโนละเริ่มมโนละ เริ่มมโนไปไกลละเริ่มมโนไปไกลละ บุพเพอาละวาด ซุ่มอีก ไม่ขอไม่เคยขอขึ้น พี เค กับใครนะเนี่ยเดี๋ยวกดดู ไม่เคยขอขึ้น พี เค นะมีแต่แบบ มีแต่แบบคนมาขอมานี่เอง พรุ่งนี้เป็นข่าวอีก น้องเขาคอยถามพี่แพ้ตลอด มโนเก่ง ขอชื่อ ติ๊กต็อก น้องก็นิกนิกอะไรนั่นไง อะไรนั่นนิกนิกอะไรนั่นไง ช่องนางอะ ช่องนางอะไรนิกนิกอะไรนะ ช่องนางชื่ออะไรวะ นิกนิกอะไรสักอย่าง เมื่อวานยังจิ้นกับแม่จ้ออยู่เลย เออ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 เอิ้นผมว่าบักนิกอะไรสักอย่างนี่แหละ ทรงออกมึนๆอยู่ คลิปตัดลงเร็วมาก อืม ทรงนี้ใช่เลยสามพันคนทำไมไม่นอนกันคะเนี่ยส่งอันนี้มาหน่อย ส่งอันนี้มาหน่อยเดี๋ยวตีหนึ่งไปนอนแล้วนะเดี๋ยวตีหนึ่งดิฉันจะไปแล้วนะส่งส่งเอลของซานต้ามาให้หน่อยค่ะ ส่งเอลของซานต้ามาให้หน่อย สามพันคนดูเยอะมาก ขอบคุณหนึ่งล้านใจนะคะ แม่คิดว่านิกเป็นยังไงบ้าง ไม่รู้สิมันมันมันเพิ่งได้ถ้าดูจากแค่ที่ที่ พี เค กับนางก็ นางก็เป็นเด็กจอยจอยดีแล้วก็แบบรู้กาลเทศะมีมารยาทกับคนแปลกหน้า อะไรอย่างนี้แล้วดูไม่ค่อยหลุกหลิก ไม่ค่อยหลุกหลิกไม่หลุดเฟรมบ่อยอ่ะ ถ้าหลุดเฟรมบ่อยเราจะรู้แต่นี้ไม่ค่อยหลุดเฟรม อืม พี่คิดว่าพี่จะเจอคู่แท้ไหมไม่รู้อะค่ะไม่ใช่หมอดู กูไม่ใช้ชีวิตอยู่กับอนาคต อาจจะหรืออาจจะไม่ก็ได้ กูไม่ได้มีหน้าที่ต้องมานั่งคิดว่าจะเจอหรือไม่เจอ กูมีหน้าที่แค่ใช่กูก็บุก ใช่กูก็บุกชอบกูก็จัดแค่นั้น ใช่ไหม ใช้ชีวิตอ่ะใช่ก็บุกชอบก็จัด จริง ใช้ชีวิตอย่าไปอะไรเยอะเลยใช่ก็บุกชอบก็จัด ไม่ใช่ก็หาใหม่ มันมีแค่นี้ ไม่ต้องไปคิดหรอกว่าจะบันเจอรักทงรักแท้มึงจะไปคาดหวังอะไรอนาคต อนาคตเป็นสิ่งที่มันคาดเดาไม่ได้ อนาคตมันเป็นสิ่งที่คาดเดาไม่ได้นะคะ คุณจะไปวอรี่อะไรกับมัน เนี่ยเห็นไหมล่าสุดมีคนมาเรียกกูลูกสะใภ้อีกแล้วเนี่ย <laughs> ล่าสุดอาจากที่ พี เค นะ พี เค กับนางนะ พี เค กับนางนะถ้าสมมติสิบถ้าสมมติคะแนนเต็มสิบนะที่ พี เค ที่คุยวันนี้นะ ให้แปด ให้แปดเต็มสิบ enjoy ดีรู้จักคุย รู้จักหยอก ใส่ใจช่างพูด เนี่ยถ้าถ้าแบบเนี้ย พี เค ได้ ถ้าแบบเนี้ย พี เค ได้อันนี้พูดเรื่อง พี เค นะไม่พูดเรื่องอื่นหมายถึงว่าถ้าขึ้นไลฟ์ด้วยกันแล้วแบบลักษณะแบบเนี้ยคนดู entertain คนดูอะไรได้อะไรได้เนี่ยก็คือ ใช้ได้ คนดูแล้วมัน คนดูแล้วเขาอินน่ะเข้าใจปะ คนดูแล้วเขาอินเขารู้สึกว่าไม่น่าเบื่อ ไม่น่าเบื่อ <laughs> <laughs> พี่รักพี่รักหัวเราะทำไม พี่รักหัวเราะทำไมคะพี่รักค่ะเออจริงค่ะ เออดูแล้วคนดูสนุกอืม คนไม่ลงเลยใช่วันนี้คนดูเยอะนะอุ้ยตอนพีเค ดูไปถึงเจ็ดพันนู่นนะ เออไม่ถามคำตอบคำเราเงียบนางถามนะเรานางยังรู้จักถามเราอะไรเรานะ นางรู้จักใส่ใจอ่ะได้ใส่ใจเราถามเรานู่นนี่นั่น อืม อืม นะคะ <laughs> เอออันนี้เป็นรอบออดิชั่นนะคะรอบออดิชั่นอยู่ นะคะกรรมการยังไม่ได้ลงคะแนน กรรมการยังไม่ได้ลงคะแนนค่ะมันเป็นรอบออดิชั่น เป็นแค่รอบออดิชั่นเฉยๆ เออ เป็นเออจิ้นจิ้นไปก่อนคุยคุยจิ้นจิ้นไป คุยคุยจิ้นจิ้นไปหาแสงให้นาง <laughs> ให้คนไปตามช่องนาง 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 คลิปยายถามถึงว่ายังไงคะเออมีคนมาเล่าให้ฟังอยู่ ยายเขาถามถึงดิฉันว่าไงอ่ะ ยายเขาถามถึงว่าดิฉันว่าไงเอาเขาไม่เขาไม่รู้เหรอว่าดิฉันดิฉันเลิกกับนาง ยายไม่ทราบเหรอคะยายยังไม่ทราบ อ๋อเหรอ อืม อืม อืมอืมอืม แต่ยายน่ารักมากยายน่ารัก ยายน่ารักอ่ะคน คนแก่ คนแก่เอ่อสมัยก่อนเขาจะน่ารัก คนแก่สมัยก่อนเขาน่ารัก ใจเย็นแล้วก็มีเมตตาคนสมัยก่อนอายุยืน คนสมัยก่อนอายุยืน ใจเย็นแล้วก็มีเมตตา เอ็นดูลูกหลานอะไรเงี้ยฟิลคนแก่สมัยก่อน อืม อืม แสดงว่ายายยังไม่รู้แน่เลยว่าแสดงว่ายายยังไม่รู้ว่าดิฉันแบบเลิกกับน้องแล้ว สวัสดี สองพันเก้าร้อย คนนะคะสวัสดี สองพันเก้าร้อย คนนะคะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อืม อืม ออดิชั่นคนต่อไปเชิญค่ะ สวัสดีค่ะ อีกสิบสามนาทีต้องเข้านอนนะคะ ไปจอยๆกับคนใหม่สนุก ก็ว่า เมื่อกี้น้องคนนั้นน่ะ ทุกคนดิฉันดิฉันส่องเขาอยู่นะ เขาลายเยอะแต่เขาน่ารักอ่ะ เขาลายเยอะนะ แต่เขาน่ารัก คนนั้นน่ะดิฉันเห็นเขาอยู่ในตอตอบ่อยๆ มีลายเยอะแต่ว่าน่ารัก มีอยู่คนหนึ่งรูปโปรไฟล์ <coughs> คนไหน <laughs> เบสสื่อมันอะไรก็ไม่รู้อ่ะ พี่วันชัยมันยังไงทรงมันยังไงก็ไม่รู้อ่ะ ทรงนางยังไงก็ไม่รู้อ่ะ อย่าเพิ่งนอนคนไหนนี้คนนี้คนนี้เดี๋ยวเปิดให้ดู คนนี้คนนี้ แต่นางน่ารักเฉยๆนะ เมื่อกี้ฉันไม่ได้อะไรนะ แต่ว่านางแค่รู้สึกว่านางน่ารัก